เดรัจฉานฟีล์ม สองพันยี่สิบ เต็มใจเสนอ
อ่ะไปกันต่อดีกว่านะครับพี่น้อง <laughs> อย่าเยอะเสียเวลา <laughs> เออไปไปไปพี่น้องไปไป ไปดูกันเรื่อยๆครับโอ้ไว้ลิงงามๆท่านเนี่ย ของเก่าๆพี่น้องเคยรู้จักแล้วเนาะ เออแต่รู้จักแล้วผมอยากแนะนำเยอะพี่น้อง <laughs> เออแม่คืออยากแนะนำอีกอ่ะ มันก่อนเนี่ยบางคนเขาไม่รู้จักก็มีพี่น้องเนาะ แถวประเทศไทยก็เรียกไว้ลิง ยาวขึ้นไปโน่นก็มีกอมขึ้นไปโน่นพี่น้องนู่นโอ้ สูงลิบขึ้นไปโน่นนู่น โอ้ ตายขึ้นไปโน่นนู่นโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะเนี่ย มันเถาถั่วเลยไหม ที่แจ็คปลูกขึ้นมาฆ่ายักษ์ไงพี่น้อง <laughs> ไอ้นี่มันจะขึ้นไม่นวล <laughs> จะขึ้นไปสวรรค์นะมันจะไปถึงไปลูก <laughs> เอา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  ไปกันต่อพี่น้องไปกันต่อ เดี๋ยวเจออะไรผมก็จะ อธิบายพี่น้องรู้เรื่อยๆไปเนี่ยครับตรงไหนเป็นอะไรก็ นี่ต้นขโมงพี่น้องนี่นี่ต้นขโมง พี่น้องจักไว้ต้นขโมงไหมครับนี่ดอกจะอย่างนี้นะครับ บ้านผมเรียกต้นขโมงนะครับมันผมเรียกต้นขโมงแต่บางแห่งเขาเรียกต้นแขมอะพี่น้อง <laughs> ผมไปคุยก็ ผมไปคุยกับพวกกับพวกเถียงคอเป็นเอ็นเลย บอกนี่ต้นขโมงก็บอกใช่ดอกเขาว่าบ้านคอยเอิ้นต้นแขมแล้วก็ต้นขโมงก็ต้นแขมเถียงกันครึ่งวันพี่น้อง <laughs> เถียงกันไม่เลิกไม่ลาพ้นท้ายต้องจ่ายเราไปสองขวดมันถึงยอมหยุด <laughs> เออ ประมาณมานี้ครับจริงบ้านผมเขาเรียก เนี่ยก็เรียกต้นขโมงพี่น้อง แต่ว่าภายใต้พวกผมเขาเรียกต้นแขม บ้านพี่น้องเรียกต้นอะไรผมไม่รู้นะครับ แต่เพื่อนผมเรียกต้นแขม <laughs> ย่ำย่ำ <laughs> ยังนึกถึงเราสองขวดไม่หาย <laughs> เอาไปกันต่อพี่น้องไปไปไปนะครับ โอ้เยอะแยะเลยนี่ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคำตัดกันแล้วเดี๋ยวครับนี่ เขาไม่ค่อยเหยียบจากเหยียบไหลกันนะพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ไปทำงานข้างนอกกันหมด อยู่บ้านบ้านนี่ก็ คนที่มีอายุหน่อยนะครับ เขาจะอยู่บ้าน เหมือนกันทุกแห่งนะเนาะ คนที่รักพื้นถิ่นที่มีอายุหน่อยเขาก็จะอยู่บ้าน แต่หนุ่มๆสาวๆจริงมันก็รักพื้นถิ่นพี่น้องแต่มีงานทำหาเงินข้างนอก <laughs> เออก็ว่ากันไปนะเออเรื่องอาชีพไม่ว่ากันนะครับพี่น้อง ไปตามหากินกันเนาะต้องไปเนาะอยู่เฉยไม่ได้เดี๋ยวเขาว่างอมืองอเท้ามีปัญญาเขาว่า <laughs> เออผมงั้นผมคนน่ะไม่ยอมอ่ะผมก็ต้องออกพี่แม่พี่น้องแม่ เออถ้าเป็นผมงั้นกับผมต้องออกว่าเรื่องจริงอ่ะคนเราต้องทำงานนะพี่น้องเนาะเหมือนกันทุกคนนะครับ อ่ะเรื่องป่าเป็นเรื่องไหนผมดูพี่น้องเนาะเออป่าบรรยากาศสวยงามตามท้องเรื่องเหมือนเดิมนะพี่น้องนะเออเออมันยังงานอ่ะเราไปกันต่อครับไปกันต่ออืม ผมก็บางทีก็มีสาระ บางทีเขาก็ว่าผมไม่มีสาระ แต่ผมว่าผมมีสาระล้วนๆ <laughs> พี่น้อง รู้สึกกับหมูเนี่ยผมมีสาระเยอะพี่น้องเมื่อก่อนไม่มีสาระครับชีวิตไม่มีแก่นสารเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้ดีเบิกแล้ว <laughs> อดีตเราจะไม่พูดถึงพี่น้องเราจะเดินมุ่งสู่ปัจจุบันกันนะครับ <laughs> เออเดี๋ยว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 ดูสักนิดหน่อยนี่แม่บรรยากาศสวยงามตามท้องเรื่องแม่ ลืมคำได้ไงพี่น้องนะ คำนี้มันคำของครูบาอาจารย์เลยเนี่ย <laughs> เดินต่อเนาะพี่น้องเนาะ เราจะมุ่งหน้าเลยไปนู่นนะครับ เดินไปเรื่อยๆก็เดินไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมาขวางทางเราได้แล้วพี่น้อง แม้แต่รถถัง <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรก็รถถังเนาะ <laughs> เออ นี่นี่ใครมาลืมอะไรไว้พี่น้องนี่ ใครมาลืมยุทธปัจจัยไว้นี่ นี่นี่ให้มันมาวางไว้นี่ พี่น้องไว้ไหลเอาเอาให้ถ่ายเอาให้ถ่าย ของใส่เหยื่อพี่น้อง สงสัยจะนาปตาจะมีคนมาทงเบ็ดอะ มาปักเบ็ดหาปลาไอ้นี่ที่ใส่เหยื่อเขาเนี่ย ใส่เหยื่อใส่เดือนใส่อะไรเนี่ยใส่เดือนใส่กงนะทำเป็นเหยื่อปลานะพี่น้อง ใส่แล้วคงจะลืมไว้นี่ ห้ามหมดแล้วยังไม่มาเอาหรือวางหรือ แฟนลืมไว้เขตเพราะว่าจำไม่ได้ว่าแฟนไว้ตอนไหน <laughs> ตรงไหนหาไม่เจอตรงนี้ตรงนี้นี่ผมเจอให้แล้วนะครับใครนะครับที่มาลืมไว้เนี่ย ใครดูคลิปก็อยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> บอกเขาหน่อย คนท่านี้เขาดูจะได้รู้เออกูอยู่ตรงนี้ไว้ <laughs> เออผมคนเงียบพี่น้อง คนใจดี <laughs> เออพูดเล่นนะครับใครก็มาลืมไว้ก็ไม่รู้ ไปไปกันต่อครับ ตรงนี้เป็นรางน้ำพี่น้อง ไปทางนี้ก็เลาะรางน้ำเลื่อยไปครับพี่น้องเลื่อยไปเนี้ย ผมมาสำรวจเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ บรรยากาศก็ประมาณประมาณนี้ครับ วันนี้ไม่ใช่แล้วพี่น้องไอ้ที่มาสำรวจแถวเนี้ย เพราะว่าได้โทรศัพท์มาใหม่พี่น้อง มาระบบสเตอริโอ <laughs> เสียงมันอาจจะเพราะพริ้งไปหน่อยเสียงถนัดถนัดหน่อยพี่น้อง เครื่องเก่าก็ต้องใช้อยู่พี่น้องแต่รับรองเครื่องนี้ก่อน ดูว่าเสียงมันจะดีป่ะ ถามว่าชัดไหมถ้าชัดเจน <laughs> นี่ครับเออล้างน้ำนี่ น้ำแห้งหน้าแรงน้ำแห้ง ตรงนู้นมีสระอีกพี่น้อง แต่ใจขามไปมันจะพลุพี่น้อง <laughs> พลุ ออกตรงนี้ดีไฟตรงนี้เป็นทุ่งโล่งพี่น้อง ตรงนี้มันทางโล่งโล่งโล่งเลยนะ เงียบเสียงเลยนี่พี่น้อง ไม่มีเลย พอมีอยู่ไกลๆเสียงนก เสียงโทรเดดกพี่น้อง โทรเดดกมันร้องหกปกหกปกอะ <laughs> นี่ครับบรรยากาศสวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง เดี๋ยวขุดวะนี่เขาจะทำสวนนี่คาดว่าเขาจะทำสวนนะครับนี่ เป็นที่เขานี่ ที่ของชาวบ้านเขานี่ครับ เขาทำสวน น่าเท่าที่ปลูกได้ก็มะพร้าวพี่น้องหรือไม่ก็ปาล์มครับ ทำอย่างอื่นมันคงไม่ได้ครับเพราะดินมันยังแข็งอยู่พี่น้อง ดินมันไม่มีปุ๋ยครับ ดินมันแข็งนะครับนี่นี่ แข็งเปกแหละเป็นดินเหนียวพี่น้อง ดินเหนียวดินเหนียว แข็งเปกปลูกอะไรไม่ขึ้นนะปลูกต้องใส่ปุ๋ยเว้นแต่ปาล์มก็มะพร้าวเนี่ย ปาล์มมะพร้าวเนี่ยใส่ได้พี่น้องปลูกได้ พวกนี้ไม่ต้องการสารอาหารเท่าไหร่ใส่เท่าไหร่มันกินเท่านั้น เหมือนคนพี่น้องนะ <laughs> เออไปไหนนะ <laughs> เออบรรยากาศแบบนี้พี่น้องเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่อง อย่างงนะพี่น้องนะ <laughs> อย่าหลงประเด็น <laughs> ฟังอะไรฟังให้ดีๆก่อน <laughs> เออเออเอาประมาณประมาณนี้ครับพี่น้องเอาไปกันต่อนะครับ <laughs> ไม่มีตัดต่อพี่น้อง <laughs> เราจะไปล้วนๆเลยทีเนี้ย ไปล้วนๆเนี่ย <laughs> เอาเอาเอาประมาณนี้แล้วพี่น้อง พูดก็ไม่ได้จับผึกแล้วพี่ผมมาพี่น้อง <laughs> เออ เอาเอา พูดไม่ค่อยจะถูกก็อยากจะพูดพี่น้องนะ เอาได้นะ <laughs> เราคนกันเอง <laughs> น่าโอ้นกครับนกแต่แต่วัดพี่น้อง อยู่เท่านั้นน่ะโอ้ แถวนั้นนะครับ มีหลายตัวนะเดินไปดูมันหน่อย อย่าลืมอย่างนี้นะพี่น้องนะดูบรรยากาศกันไปก่อน สวยงามตามท้องเรื่องครับ เดินไปดูนกกระแตแต่วัดกันหน่อย จะทันมันหรือเปล่าไม่รู้ครับ ผมจะรีบเร่งเดิน นะครับ เห็นไหมครับ บินนะครับบินขึ้นแล้วครับเออ อยู่สี่ตัวพี่น้องสี่ห้าตัว ดูมันหน่อย อืมนี่เชื่องครับพี่น้องพี่น้องเนี่ยมันเชื่องครับเนี่ย บินไปนู่นครับเหลือตรงนี้อีกหนึ่งตัว อ่าบินไปหมดแล้ว เอออายกล้อง มันคงจะอายกล้องนะพี่น้องเนาะ